สวัสดีครับ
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 วันนี้ก็กลับมาพบกันตอนเย็นๆนะครับคุณผู้ชม และวันนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะมากินปูอัดกันครับ วันนี้กินแบบโหดๆกินกับวาซาบินะครับผมบรรยากาศฝนตกแบบนี้นะฮะหาอะไรกินให้มันตื่นตาตื่นใจหน่อยนะครับผมเพราะว่าง่วงนอนนะฮะตอนนี้ก็เย็นๆแบบนี้นะครับ จัดวาซาบิกินกับปูอัดกันเลยนะครับคุณผู้ชมมา นี่
นี่ของนนท์
ของนนท์ครับผมใส่ไปเรียบร้อยแล้ว
ไม่ใช่ มา
นี่ผมเอาอันนี้
อุ้ยมันเป็นหลอดเลย
นี่มีทั้งซองนะครับผมมีทั้งหลอดนะครับส่วนหลอดนี้จะเบานิดหน่อย ส่วนซองนี้ก็จะแรงนะครับผมตอนนี้ก็บีบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอนนท์อ้าปากครับ
มันเยอะไปพี่เกมไม่เอาแบ่งเอา
กัดเทียน้อยไงถ้าไม่กัดพี่กัด
มันไม่ได้มัน พี่เกมมันแหละผมกินไม่ค่อยเก่ง อื้อ ลิ้นบึกเลยดู
มองมาเลย
โห
ลองบ้างลองบ้างลองบ้าง ห้ามหายใจลงเด็ดขาด
ไอ อันนี้ก็แห้ง จะบอกไม่แรงแรงเอง
เอาบ้างเอาบ้าง นี่
<laughs> อยากให้มาใจ โอ้ยเต็มตาเลยน้ำตาเนี่ย
เต็มปอด
<laughs> สดชื่น
ไม่ครึ่งนะ
ซองนี้ด้วยนะครับทุกคนเนี่ยอันนี้ผมใส่ไปนะเมื่อกี้เนี่ย ซองแบบนี้แรงมากครับ
แรงไม่แรงอ่ะความแรกก็ตาไหลเลย
มา เดี๋ยวจะบีบให้กินคนละหนึ่งซองนะครับ
ไม่ขอสู้ได้ไหม ไม่สู้ได้ไหม
โหสุดยอด น้ำลายไหล
น้ำลายหรือน้ำตาพี่เกม
แรงมากครับทุกคนสะใจครับผม
น้ำตาไหล
แค่นี้ก็แบบตื่นตาตื่นใจแล้ว
แรงมากแรงจริง
มาครับคุณผู้ชมกินปูอัดด้วยกันครับ
ยอด
หวานๆเลยครับผมนี่
ผมจะชอบกินอันนี้อันนี้จะแรงน้อยแต่แรงนะ
เหรอ
มันแรง
แรงน้อยแต่แรงนะ
แรงพอๆกับไอ้ที่แบบเป็น กระปุกเลยพี่เกม
เหรอ
แต่อันนั้นอาจจะแรงกว่านี้ก็แบบโอ้โห
โอเค มา กินกันเลยครับ
สุดยอด ลงปอดละ
<laughs> อร่อยหวาน เป็นไง เดี๋ยวพี่ลองชิมอันนี้ก่อน
อัน
มา
นี้ออกเยอะกว่า
เดี๋ยวกันมั้ง
อันนั้นหัวมันเบี้ยวๆอย่างเงี้ยไม่รู้
แบบซองแรงกว่าผมชอบแบบ
แบบซองแรงกว่า
แรงๆ
ผมชอบแบบนี้
โอ้ ดูจากสีก็น่าจะรู้นะ
มา ทุกคนกินด้วยกันครับผม จี๊ดจ๊าดเลยครับวันนี้
เจ๊จาน
ใส่เยอะ
นี่ไง
นี่
ๆขึ้น ใส่น้อยใส่อ่อนอย่าใส่น้อย
ก็เท่ากันไหมเนี่ย
อย่าใส่น้อยอย่าใส่น้อยแบบพี่กิเมื่อกี้พี่กินไปต้องโอ้โห เต็มหลอด
ติดฟันติดฟัน
เดี๋ยวหายใจฮึบเข้าไปนี่เรียบร้อยเลย
จะหมดท้องละ
อันนี้
หูแรงมาก
แบบสุดยอดเลย จัดครับจัดโอ้โห
อ๋อ
เป็นไง
แรงจริงครับแรงจริง
ลองนี่
เอาลง เมื่อกี้กินอันนี้ไปแล้วนะอันนี้ไม่เคย หล่นไหมล่ะ
ไม่หล่นครับ
พอแล้วเยอะเกินโอ้โห
เอาเลย
เอาเลย
จัดการ
ทาน
ซิมเบิง
หายใจอึ๊บ สูดลมหายใจ
ไม่สุดไม่
<laughs>
พี่เกม อันนี้แรงกว่าเยอะเลย
แบบซองแรงกว่าแบบนั้นได้กินเยอะได้รสชาติของวาซาบิเยอะ แต่อันนี้ แรง
กำลังครึ่งอยู่เนาะ
แสบมือ
สะใจ มิกมา อ้าว จัดการ นอน นอน นี่ผม
เอาจริงอ่ะ
เก่งดิ จะได้
ผมอยากรู้สูตรที่กินวาซาบิแล้วมันไม่ขึ้นอ่ะต้องทำยังไง
ต้องไปค้นหามานะเดี๋ยวต่อไปนี้ต้องกินวาซาบิกับ ปูอัดบ่อยแล้ว
ผมเอาลมเข้าไปก่อน
<laughs> มิกจัดไปแล้วครับผม เป็นไงฮะ
แซ่บอีหลี
เป็นไงฮะ
<laughs>
เดี๋ยวเรากลืนให้ได้นะ มาตาผมแล้ว
ประกบสองได้ไหมพี่เกม
ได้กันนั่นแหละ
เนี่ยอย่างเงี้ย
ได้โอเค
เฮ้ยอันนี้มีน้ำแข็งด้วย
มานอนมา
อืม
ซิมเบิง
สองอัน
โอ้ยคันหัวเลย
เอ๊บ
ช่วยได้ช่วยได้พี่เกมอันนี้ช่วยได้ถ้ากินประกบช่วยได้ แต่แรงมาก
แรงจริงแรงจริง แรงจริงแรงจริงแรงจริง
<laughs> พูดไม่ออก
ต้องหยุดอ่ะ
อ้าว
แล้วผมอ่ะ สุดยอด
อ๋อ
มีผักให้กินแบบ
อ๋อ
แก้เนี่ยแก้เผ็ดอ่ะ ชื่นใจเลยไหมตาสว่างเลยครับทุกคน หลังจากที่แบบง่วงนอนกันมาทั้งวันเลยฝนตกทั้งวันเลยครับ
เจ๊บัตรแล้วเนี่ย
ใช่จัดวาซาบิให้เลยวันนี้ครับกินกับปูอัด มา
อืม
ขนลุกเลยไอ้ โอ้โห
แต่อร่อยนะปูอัดเนี่ย
อร่อย
อร่อย
หวาน
ใช่กินเล่นๆแล้วมา
มันรู้สึกว่า ตอนนี้ น้ำตาไหล
มาเมก
เอาอีกแล้วเหรอ
เอาอีกแล้ว
โอ้โหเยอะกว่ารอบเมื่อกี้อีก เกม เขาบอกผมเยอะกว่า โอ้โห
ไหนใครน้อยมิกน้อยเหรอ
โอ้โห
มันนน้อย
น้อยตรงไหนน่ะ เขียวปัด <laughs> พร้อมกัน3 คนเลยไหม
มาจัดการ
โอ้โหดูดิ
ทุกคน น่าจะตายรอบนี้ครับ
ถ้าคลิปนี้ไม่ลงก็นั่นแหละ
ครับ
ไปผูโรงพยาบาล
ไม่น่าจะใส่เยอะขนาดนี้เลยเนาะ
พี่เกมใส่เองนะ
มาประกบ3นะครับตอนนี้ ไม่ไหว นี่
โอ้ดูพี่มิกดิ
ประกบยังไงมันก็โดนนะครับ
มันโดนอยู่แล้ว
มันก็หนักเหมือนกันอ่ะมันก็หนักเหมือนเดิม
แต่ว่ามันช่วยให้แบบว่าเคี้ยวเจอวาซาบิน้อยลง
โอเคนู่นเขาทำเป็นอันนี้เลยเห็นไหมน่ะ
เป็นอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ สลัดลุยสวน
สลัดลุยสวน
ไม่เคยกินอีก
อันนี้สลัดลุยวาซาบิแล้ววันนี้ จัดแล้วครับ
มาบเข้าไป
โหดมาก เป็นไงล่ะเธอ อมไว้ ถ้าแรงก็อมไว้
ถ้าอมไว้รู้สึกว่าถ้ามันโดนน้ำลายรู้สึกว่าฤทธิ์มันจะหายไหมพี่เกม แล้วเยอะซะด้วยเล่นยัดเข้าไปทั้งคำเลยอ่ะ
อย่าคายอย่าคายไงหน้าขึ้น
น้ำจิ้มจ๋า
เงยหน้าขึ้น ห้ามคายนะคนอื่นเหมือนกันนะ
น้ำลายย่อย
<laughs> อย่าเอาน้ำลายออกมา ผมว่า เล่นคำใหญ่เลยครับ เป็นไงล่ะคำใหญ่อะ นั่นแน่นั่นแน่ นั่นแน่
โอ้โห อ๋อ
<laughs> มิกเป็นไร เป็นไงมีสูตรในการกินไหมใครมีสูตรในการกิน
ไม่มีครับ
ที่จะไม่ให้ลงคอไม่ให้วาซาบิมันแรงอ่ะ
อย่างเดียวคืออย่าหายใจเข้าแค่นั้นแหละ
อ้าปากครับผม
หืม
อ้าปากอารมณ์ออก
อ๋อ
ไม่สำลัก ทำให้ไม่สำลักจริง วาซาบิมันอยู่ตรงไหนวะเมื่อกี้เลือกฝั่งที่ว่ามันไม่โอ้โหอยู่โอ้ยอยู่คนละฝั่งซะด้วย
<laughs> จะหมดแล้ว
เป็นไงทั้งอันน่ะ
อืม
เชื่อผมขอผักหมดนี่เลยนะ
อืม
ขอไปเลย เพราะว่ายังไงก็เหมือนสลัดลุยสวนอะ
โอ้โห ดู <laughs> ดู ดูจริงๆ เอา
โอ้ย
หมดเลยหมดเอา คำสุดท้ายแล้ว คำสุดท้ายแล้ว
น้ำลายผมน้ำลายผมก็จะย้อยหยด
อันนี้ก็นั่งดูเลยครับอันนี้นั่งพิจารณาแล้วตอนนี้
ผมกัดเข้าไปเกือบแบบเกือบหมดอ่ะ
เหรอ
อะไรมันเหลือนิดเดียวเอง
อ๋อโอเค
ซิว
อืม <laughs> โอ้โหเพิ่ โอ้โห หมดแล้ว หมดแล้ว
หมดแล้ว
ง่ายเหลืองนะ ง่ายเหลืองนะ
เป็นสีอะหน้าเป็นสีอะคุณผู้ชม
เป็นไงเรา เป็นไงเราเธอ เป็นยังไงเราเธอ จะหมดแล้วนะครับ ผมจะหมดแล้ว นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย น้ำลายไหลเลยอ่ะ
โอเคครับ ก็ น้ำตาไหล <laughs> หมดเกลี้ยง
ดูพี่หน่อยดูพี่ร้องไห้นะ
สู้สู้ สู้สู้
เป็นไงครับผม
คือมันกลืนลงไปเลยไม่ได้ครับ มันต้องแบบรอให้หมดฤทธิ์ก่อนอะ
ตอนนี้ดูหน้าน้ำมิก็น้ำมิร้องไห้แล้วนะ
ไม่ต่างกันอะดูตาผมด้วย
<laughs> นี่เรียบร้อย โอ้โห
คือคลิปนี้
พุทโธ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 ตั้งนานครับผม
คลิปนี้คือไม่มีการคายไง
ใช่นะฮะ เป็นไง
<laughs> มันลงไปอยู่ในกระเพาะแล้ว
ได้มันหล่น มันหล่น
มันแข็งอันนี้
<coughs> อ่ะ
อร่อย
เป็นยังไงครับผมกินวาซาบิปูอัดวันนี้
วาซาบิวัดใจอ่ะ
วันนี้จัดให้แบบโหดๆเลยครับผมเห็นง่วงนอนกันนะครับ วันนี้ก็ไปซื้อปูอัดมาให้กินเลยครับฝนตกทั้งวันเลยนะครับ คุณผู้ชม โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ พวกเราลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ และพบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แย่เลยอาการแย่เลย เจอของหนักวันนี้
ตื่นเลยตอนนี้ตื่น
ตื่นตื่นเลย เดี๋ยวจัดอีกถ้าไม่ตื่นนี่